โอ้ เด็กผู้ชายคนหนึ่งพูด เจ๋งนี่นา พวกเขากลับไปคุยกันต่อเหมือนผมไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้น คนคนเดียวที่ผมกลัวและไม่กล้าบอกลาก็คือโกลเวอร์ แต่กลับกลายเป็นว่าผมไม่ต้องบอกลาเขา เพราะเขาจองตั๋วรถไปแมนฮัตตันคันเดียวกันกับผม เราสองคนเลยได้เข้าเมืองไปด้วยกัน ตลอดการเดินทางโกลเวอร์เอาแต่มองผู้โดยสารบนทางเดินตลอดเวลา ผมรู้สึกว่าเขาตื่นตัวและอยู่ไม่สุขตั้งแต่เราออกมาจากโรงเรียนยองซี เหมือนรู้ว่าเรื่องร้ายๆกำลังจะเกิดขึ้น ก่อนหน้านี้ผมมักจะสันนิษฐานว่าเขากลัวโดนแกล้ง แต่บนรถคันนี้ไม่มีใครสามารถแกล้งเขาได้ ในที่สุดผมก็ทนไม่ไหว ผมพูดออกไปว่า มองหาอมนุษย์อยู่หรอ โกลเวอร์แทบจะตกจากที่นั่ง นาย นายหมายความว่ายังไง ผมสารภาพเรื่องที่แอบฟังเขาคุยกับคุณบรันเนอร์ในคืนก่อนวันสอบ หางตาของโกลเวอร์กระตุก นายได้ยินมากแค่ไหน โอ้ ไม่มากหรอก ว่าแต่ว่าในวันครีมายันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรอ เขาสะดุ้ง ฟังนะเพอร์ซี่ ฉันแค่กังวลเรื่องนาย เข้าใจไหม หมายถึงเรื่องที่นายเห็นภาพหลอนเกี่ยวกับปีศาจแล้วก็ครูที่ไม่มีตัวตนน่ะ โกลเวอร์ แล้วฉันก็บอกคุณบรันเนอร์ว่าบางทีนายอาจจะเครียดเกินไป หรืออะไรทำนองนั้น เพราะมันไม่เคยมีคุณนายดอด แล้วก็ โกลเวอร์ นายโกหกไม่เก่งเอาซะเลย หูของเขาเป็นสีชมพู เขาล้วงนามบัตรสกปรกสกปรกออกมาจากกระเป๋าเสื้อ เอานี่ไปก็แล้วกัน เผื่อว่านายจะต้องการฉันในช่วงปิดภาคฤดูร้อน นามบัตรพิมพ์ด้วยตัวหนังสือแบบมีหางสวยงาม ซึ่งอ่านยากแทบตายสำหรับคนที่เป็นโรคดิสเล็กเซียอย่างผม แต่สุดท้ายผมก็พยายามอ่านมันจนได้ โกลเวอร์ อันเดอร์วูด ผู้ดูแล ฮาฟบลัดฮิลล์ ลองไอแลนด์ นิวยอร์ก แปดศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ไอ้ฮาฟอะไรนี่มันคืออะไรกัน อย่าพูดเสียงดังไป โกลเวอร์ร้อง นั่นเป็น เอ่อ ที่อยู่ช่วงหน้าร้อนของฉัน หัวใจของผมตกวูบ โกลเวอร์มีบ้านตากอากาศฤดูร้อนด้วย ผมไม่เคยคิดเลยว่าครอบครัวของเขาจะรวยเหมือนกับครอบครัวของคนอื่นๆที่ยองซี โอเค ผมพูดอย่างเศร้าสร้อย เผื่อว่าฉันอยากไปเที่ยวคฤหาสน์ของนายสินะ เขาพยักหน้า หรือ หรือถ้านายต้องการฉัน ทำไมฉันถึงต้องการนายด้วย คำพูดที่ออกมาฟังดูแรงกว่าที่ผมคิด โกลเวอร์หน้าแดงลงไปจนถึงลูกกระเดือก ฟังนะเพอร์ซี่ ความจริงก็คือฉัน ฉันเป็นคนที่คอยคุ้มครองนายนะสิ ผมจ้องเขาเขม็ง ตลอดปีอันยาวนาน ผมเที่ยวทะเลาะกับใครต่อใครหลายครั้ง เพื่อกันไม่ให้เด็กรังแกเขา ผมแทบนอนไม่หลับ เพราะกังวลว่าปีหน้าเขาคงจะตายแน่ถ้าไม่มีผม แต่ตอนนี้เขากลับมาบอกว่าเขาต่างหากที่เป็นคนปกป้องผม โกลเวอร์ ผมพูด นายกำลังคุ้มครองฉันจากอะไร ทันใดนั้นใต้พื้นรถก็มีเสียงดังเอี๊ยดอ๊าด ควันสีดำลอยขึ้นมา แล้วในรถทั้งคันก็อบอวลไปด้วยกลิ่นเหมือนไข่เน่า คนขับรถสบถอะไรบางอย่าง พลางบังคับรถให้เข้าจอดข้างทาง หลังจากง่วนอยู่กับรถยนต์สักพัก คนขับก็ประกาศว่าพวกเราคงต้องลงไปรอข้างล่าง โกลเวอร์กับผมเดินออกมานอกรถพร้อมๆกับคนอื่น ตอนนี้เรากำลังอยู่บนถนนในชนบท ซึ่งเป็นที่ที่คงไม่มีใครสังเกตสนใจ ถ้ารถไม่มีไม่มาเสียแถวนี้ ข้างทางไม่มีอะไรนอกจากต้นเมเปิลและขยะจากรถที่แล่นผ่านไปมา ถนนสายนี้เป็นถนนสี่เลนลาดยาง ซึ่งสะท้อนแสงแดดจ้า ฝั่งตรงข้ามของถนนมีเพิงขายผลไม้ ของที่ขายดูน่ากินจริงๆ มีเชอร์รี่สีแดงสดกองใหญ่ แอปเปิล ผลวอลนัท แล้วก็ลูกแอปริคอต แถมยังมีน้ำแอปเปิลในเหยือกและน้ำแข็งถังใหญ่อีกด้วย ในเพิงไม่มีลูกค้า มีเพียงหญิงชราสามคนกำลังนั่งเก้าอี้โยกอยู่ใต้ต้นเมเปิล ทั้งหมดกำลังถักถุงเท้าคู่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ถุงเท้านั้นมีขนาดเท่าเสื้อสเวตเตอร์เลยทีเดียว แต่รูปร่างของมันใช่ถุงเท้าแน่ๆ หญิงชราทางขวาและซ้ายกำลังถักถุงเท้าอยู่คนละข้าง ส่วนคนที่นั่งอยู่ตรงกลางถือด้ายดิบสีน้ำเงินเข้มสะท้อนแสง หญิงชราทั้งสามคนแต่งตัวแบบคนยุคโบราณ สีหน้าพวกเธอซีดเผือด ผิวหน้าย่นเหมือนเปลือกผลไม้ ผมหงอก ผมหงอกสีเงินคาดไว้ด้วยผ้าคาดศีรษะ แขนที่มีแต่หนังหุ้มกระดูกยื่นออกมาจากเสื้อผ้าฝ้ายฟอกสีขาว เรื่องประหลาดที่สุดก็คือดูเหมือนพวกเธอกำลังมองตรงมาที่ผม ผมหันไปหาโกลเวอร์เพื่อที่จะเล่าให้เขาฟัง และพบว่าเขาหน้าซีดไม่มีสีเลือด จมูกของเขาเต้นกระตุก โกลเวอร์ ผมเรียก เฮ้เพื่อน บอกสิว่าพวกเธอไม่ได้กำลังมองนายอยู่ พวกเธอไม่ได้ทำอย่างนั้นใช่ไหม เปล่านี่ พวกเธอกำลังมองฉันล่ะ แปลกเนาะ นายคิดว่าฉันจะใส่ถุงเท้ายักษ์คู่นั้นได้ไหม ไม่ตลกเลยนะเพอร์ซี่ มันไม่ตลกเลย หญิงชราคนกลางพลันหยิบกรรไกรเล่มใหญ่ออกมา ขาของกรรไกรค่อนข้างยาว ข้างหนึ่งเป็นสีทอง อีกข้างเป็นสีเงิน ผมได้ยินเสียงหายใจหอบของโกลเวอร์ ขึ้นรถเถอะ เขาบอก มาเร็ว อะไรนะ ผมถาม ข้างในร้อนตับแตกเลยนะ มาน่า เขาแง้มประตูเปิดออกและเดินขึ้นรถ แต่ผมยังรั้งอยู่ข้างนอก ฝั่งตรงข้ามถนน หญิงชรายังคงมองดูผม คนกลางตัดด้ายดิบ และผมสาบานได้เลยว่าผมได้ยินเสียงฉับ ทั้งๆที่เราอยู่ห่างกันโดยมีถนนสี่เลนคั่นกลาง เพื่อนของเธออีกสองคนกำลังม้วนถุงเท้าสีเงินสะท้อนแสงคู่นั้นเป็นก้อนกลม ปล่อยให้ผมสงสัยว่านั่นเป็นถุงเท้าสำหรับใคร มนุษย์หิมะหรอ หรือว่าก็อดซิลล่า ที่ท้ายรถ คนขับรถไขประแจและหยิบอะไหล่โลหะที่โดนควันรมจนดำปี๋ออกมาชิ้นหนึ่ง จากนั้นเราก็เริ่มสั่นรถ จากนั้นรถก็เริ่มสั่นระรัว แล้วเครื่องยนต์ก็กลับมามาติดดังเดิม เสียงผู้โดยสารโห่ร้องยินดี ต้องอย่างนี้สิลูกพ่อ คนขับรถตะโกนลั่น เขาใช้หมวกตบรถเบาๆ ผู้โดยสารทุกท่านขึ้นรถได้แล้วครับ เมื่อเราออกเดินทางต่อ ผมเริ่มรู้สึกไม่สบายเสียแล้ว เหมือนจะเป็นไข้ยังไงอย่างนั้น โกรเวอร์ก็ไม่ได้ดูดีไปกว่าผมเลย เขาตัวสั่นระริก และฟันก็กระทบกันดังกึกกัก โกรเวอร์ ฮะ นายมีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่า เขาใช้แขนเสื้อปาดเหงื่อบนหน้าผาก เพอร์ซี่ เมื่อกี้นายเห็นอะไรที่เพิงขายผลไม้ นายหมายถึงหญิงชราสามคนนั่นน่ะเหรอ พวกเธอเป็นอะไรหรือเพื่อน คงไม่ใช่มนุษย์เหมือนอย่างคุณนายดอใช่ไหม สีหน้าของโกรเวอร์ยากจะอ่านออก แต่ผมรู้สึกว่าหญิงชราที่เพิ่งขายผลไม้เป็นสิ่งที่เลวร้ายยิ่งกว่าคุณนายดอดมากมาย แล้วเขาก็พูดต่อไปว่า บอกมาเถอะว่านายเห็นอะไร คนกลางหยิบกรรไกรออกมาตัดด้ายดิบ เขาหลับตาพร้อมกับวาดนิ้วเหมือนเป็นรูปกางเขนบนหน้าอก แต่ไม่ใช่ มันเป็นสัญลักษณ์อื่นที่ ที่โบราณกว่านั้น เขาบอกว่า นายเห็นเธอตัดด้ายเหรอ ก็ใช่ แล้วยังไงล่ะ ถึงจะพูดออกไปอย่างนั้น แต่ผมก็รู้ว่านี่ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ เป็นไปไม่ได้ โกรเวอร์บ่นเบาๆ เขาเริ่มกัดนิ้วโป้งของตัวเอง ไม่อยากให้มันเป็นเหมือนครั้งก่อนเลย ครั้งก่อนอะไรกัน ต้องเป็นเกรดหกทุกทีเลย พวกเขาไม่เคยผ่านเกรดหกไปได้เลย โกรเวอร์ ผมเรียกเขา เพราะเขาเริ่มทำผมกลัวจริงๆแล้ว นายพูดเรื่องอะไรกัน สัญญาสิว่าจะให้ฉันเดินกลับบ้านเป็นเพื่อนนายตอนที่รถไปถึงสถานีแล้ว นั่นฟังดูเป็นคำขอที่แปลกประหลาด แต่ผมก็ตอบตกลง นี่นายกำลังถือเรื่องโชคลางอะไรหรือเปล่าเนี่ย ผมถาม ไม่มีคำตอบ โกรเวอร์ การตัดด้ายนั่นแปลว่ามีใครกำลังจะตายงั้นเหรอ เขามองดูผมด้วยสีหน้าอันเศร้าสร้อย ราวกับว่าได้เลือกดอกไม้สำหรับวางบนโลงศพของผมเอาไว้แล้ว